ฝึกอ่านคำพื้นฐานชั้น ป.1 แม่กอกา ชุดที่ 4 จำนวน 40 คำ ไป ปอไอ ไป ผ้า ผออาผา ไม้โท ผ้า ผี ผออี ผี ผู้ ผออู ผู ไม้โท ผู้ เผา ผอเอา เผา เผื่อ ผอเอือ เผือ ไม้เอก เผื่อ ฝา ฝออา ฝา เฝ้า ฝอเอา เฝา ไม้โท เฝ้า พระ พอรออะ พระ พละ พอลออะ พละ พอ พออ พอ พ่อ พออ พอ ไม้เอก พ่อ พะโล้ พออะ พะ ลอโอ โล ไม้โท โล้ พา พออา พา พี่ พออี พี ไม้เอก พี่ เพราะ พอรออ เพราะ เพาะ พออ เพาะ เพื่อ พอเอือ เพือ ไม้เอก เพื่อ แพ้ พอแอ แพ ไม้โท แพ้ แพะ พอแอะ แพะ ฟ้า ฟออา ฟ้า ไม้โท ฟ้า ไฟ ฟอไอ ไฟ มะเขือ มออะ มะ ขอเอือ เขือ มะไฟ มออะ มะ ฟอไอ ไฟ มะละกอ มออะ มะ ลออะ ละ กออ กอ มะลิ มออะ มะ ลออิ ลิ มา มออา มา ม้า มออา มา ไม้โท ม้า มี มออี มี มือ มออือ มือ มื้อ มออือ มือ ไม้โท มื้อ เมีย มอเอีย เมีย เมื่อ มอเอือ เมือ ไม้เอก เมื่อ แม่ มอแอ แม ไม้เอก แม่ ไม่ มอไอ ไม ไม้เอก ไม่ ไม้ มอไอ ไม ไม้โท ไม้ ยา ยออายา ย่า ยออายา ไม้เอก ย่า รอ รออ รอ ราคา รออารา คออาคา